ดูความแวววาวเนื้อในหม้อนี้สิทุกคน วันนี้จะพามากินหม่าล่าหม้อไฟเปิดใหม่ที่สยามดิสคัฟเวอรี่เป็นร้านที่ส่งตรงมาจากมณฑลเสฉวนที่มีมากกว่า
เป็น
หนึ่งพัน สาขาทั่วโลก
ที่ร้านจะใช้วัตถุดิบเกรดพรีเมียม
อย่างเนื้อวัวติดมันหรือหมูคุโรบุตะ มีฟองเต้าหู้ม้วนและโอสุนที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับหม่าล่า หมูบดกุหลาบนี่ก็ของดีที่ควรสั่ง ปลาดอลลี่เนื้อหวานๆหรือไส้หมูที่มาแบบเต็มชาม เส้นมันฝรั่งหั่นฝอยนี่ก็อยู่คู่กับหม่าล่า ยังมีลูกชิ้นกุ้งปั้นกันสดๆเนื้อนี่เด้งสู้ฟันมากๆ และเวลาแห่งความอร่อยก็ได้เริ่มขึ้นกับเนื้อวัวติดมันที่เอาลงไปลวกกับน้ำซุปหม่าล่าได้รสชาติเผ็ดถึงเครื่อง กินคู่น้ำจิ้มสูตรพิเศษของทางร้าน จะได้ความหอมของน้ำมันงายิ่งเข้ากับหม่าล่าได้ดี หรือใครที่อยากจะปรุงน้ำจิ้มเองเขาก็มีบาร์ไว้ให้ตักกันได้ตามใจชอบ และอีกหนึ่ง signature ที่อยากให้สั่งนี่คือสไบนางที่ลวกมาจะมีความกรึบกรอบกำลังดียิ่งได้ความเผ็ดชาจากหม่าล่าที่เคลือบอยู่นี่แหละความอร่อยที่เราตามหา ยังมีหมูทอดกรอบคลุกผงหม่าล่าให้ได้เคี้ยวกันเพลินๆเผ็ดชากับหม่าล่ากันมาแล้วขอแนะนำน้ำซุปกระดูกหมูหอมๆซดได้คล่องคอ จะเป็นซุปใส่รสชาติหวานกลมกล่อมตัดความเผ็ดร้อนได้ดี ปิดท้ายด้วยชา